信じてるものを強く引き寄せる。凍えた眼差しも守ってあげるから。
ใช่ครับ งงเลย เดินวนไปวนมา
ใช่ครับ เพื่อความแน่ใจนะดูก่อนไม่มีอะไรเกิดนะ อุ้ยโอ้โหโอ้โห
ข้างบนเป็น spawner นะฮะ
อ่าตรงเนี้ยฮะชึบชึบชึบนะฮะ
ได้
เอาหินออกก่อน อู้
โอ้ creeper ครับหนีก่อนครับ
พี่ระวัง พี่โอ้ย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 มันมันซุ่มฮะมันซุ่มอ้าว โอ้ยคีบคุ้งไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
creeper
เออเรามีความคิดดีๆนะฮะคือเราจะล่อ creeper มาตรงนี้นะฮะอย่าให้มันบึ้มนะไม่งั้นเดี๋ยว spawner หายนะฮะ
มานี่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 
มานี่เร็วคีบคุ้ง
มานี่
เดี๋ยวเราจะล่อให้ skeleton ยิงนะฮะเฮ้ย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 อุ้ย
โอ้โห
ต้มนะฮะไม่เป็นไรฮะไม่โดน spawner นะฮะ คือทางมันหลบยากนะพี่ระวังฮะผมขุดฐานแป๊บ แปะไฟเลยฮะ อ้าวยิงกันเองเหรอฮะ
ผมเผามันนะ
อ๋อนึกว่า is bird
โอ้มี iron อยู่หกอันนะ
เออถ้ามันเป็น map เดียวกันมันน่าจะมีแผ่นซีดีนะฮะอ่ะมีจริงด้วย
นี่ฮะเดี๋ยวเก็บของกัน
มาสโตนปล่อยมันไว้อย่างนี้นะฮะไม่จะอุ้ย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 โหโหโหเยี่ย ตรงนี้หนึ่งตัวซอมบี้อาเบะโอโอ นะฮะก็ map เดียวกันนะเราก็เจอแล้วตรงนี้ก็เป็นทางไปต่อนะตรงนี้จะมีทองนะแต่เรายังไม่ขุดนะฮะ นี่ฮะทอง
โอ้ เจอเดี๋ยวขุด iron ก่อน
โอ้ ยคลิปคุ้งอย่า อย่าทองอยู่ตรงนั้นอุ้ย โอเคนะได้ทองมาหนึ่งอันนะฮะ <laughs> เราวางไว้ที่เดิมนะฮะ โอ้ยปักไฟทำไม เบาะนะฮะเราทองวางไว้ที่เดิมนะฮะ
โอ้ ทองเยอะมาก
ไปก่อนฮะเราคือเรายังไม่มี iron pickaxe นะฮะ
อ๋อครับ เดี๋ยวขึ้นมาก่อนเพราะ
พี่โกยของมายังฮะอ่ะตรงนี้มี iron นะ
เอาหมดแล้ว
ขุด iron ไปนะฮะ เอ่อถ้าจำไม่ผิดนะฮะมันจะต้องมีเพชรอยู่ที่ไหนสักแห่งนะฮะ
แถวๆนี้
เพราะว่าตอนมาครั้งที่แล้วก็เจอนะฮะ
ฝั่งนี้มั้งนะเราลองเดินดู
อ้าวพี่อย่าเพิ่งไปสิฮะเดี๋ยวก็ตายหรอกฮะยังไม่พร้อมฮะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวเอาของไปเก็บแล้วค่อยไปฮะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ
เชฟไปด้วยนะ
เชดอ่ะเคาะไปเลยฮะ เดี๋ยวเราต้องขุด mossy stone ออกแล้วเอา cobblestone วางแทนนะ แล้วมันจะเกิดเยอะมากฮะ เพราะม็อบส่วนใหญ่เกิดที่ cobblestone นะฮะ ไม่ก็ดินนะฮะ
อ๋อครับ
ทางขึ้นเหรอฮะ
อ้าว อุดไว้ดีไหม
อ่ะ อุดไว้เลยฮะ ครั้งที่แล้วอุดนะฮะ ครั้งที่แล้วก็อุดนะฮะ อุดด้วยทราย
อ้าวเจ้าอะไรอุดเนี่ย
ผมหินหมด
หมดแล้ว
อ่ะ โบ๊ะนะฮะ เรียบร้อย
นี่ครับ
นะฮะ อ้าว พี่ดักไฟอะฮะ โอเคฮะ ฝนตกอีกแล้วนะฮะ
โอ้ฝนตกอีกแล้ว โอ้โหต้นไม้
เพียบนะฮะ พี่ตัดต้นไม้หน่อยฮะ ลก
เดี๋ยวตัดต้นไม้ก่อน
ตอนนี้เราก็มีโคอยู่เยอะนะฮะ
อ่า
ซ่อมของนะฮะ บึ๊บนะฮะ โบน โบนอยู่ไหนหมดอะฮะ หรือเพียบ
มันอยู่กล่อง
อ๋อ นี่ฮะ อ่ะ เก็บไว้นะฮะ เนื้อซอมบี้ โอเค ใยตอนนี้มีทั้งหมดกี่อันนะฮะ
ครับใหญ่แล้วฮะ
อ๋อ มีทั้งหมดแปดอันนะฮะ อ้อ ทำเตียงได้ แต่ไม่ทำนะ เราจะมาทำเป็นเบ็ดตกปลาแทนนะฮะ
ครับผม
ไม่มีความจำเป็นนะฮะ มา บอกตามตรง
ขอตัดต้นไม้ก่อนแล้วกัน
โอเคฮะ ถัง redstone yeah เดี๋ยวผมช่วยตัด yeah ไม้ หิน จึ๊บ อ้อ วางผิด ลืม สติ๊กมาก่อน ขวานนะฮะ อ้าว พี่ไม่ทำให้ทั้งเกาะเป็นดินนะฮะ
เดี๋ยวก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวแบบขอตัดต้นไม้ก่อน
โอเคฮะ ดินตอนนี้เราล้นล้นนะฮะ ล้นเกาะเลยฮะ ดิน ผมเกลียดต้นนี้มากเลยเนี่ย ไอ้ต้นไม้มหาปลัยเนี่ย ต้องปีนขึ้นไปตัดมันเนี่ย
ยากมากครับ
เดี๋ยวผมปีนขึ้นไปตัดมันก่อน
โอ้แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
เก็บไว้นะฮะ แอปเปิลโบะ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 ต้องต่อตัวขึ้นไปตัดมันนะฮะ ไอ้ต้นไม้ต้นนี้ สูง สูงริบลิ่วฮะ ตัดยากมาก นี่พี่เอา bone meal ยัดมันนะฮะ
เปล่าไอตัวไอต้นนี้มันโตเอง
เหรอฮะ
โอ้ฟ้าผ่า
อุ้ย ภาวนาอย่าให้มัน มีพริก มี มีหมูเกิดแล้วฟ้าผ่าไปโดนหมูแล้วกันนะฮะ
สวย
พี่รู้ไหมฮะ ฟ้าผ่าโดนหมูมันจะกลายเป็นอะไร
พิกซอมบี้มั้งครับ
โอเคฮะ ใช่แล้วครับ อย่านะฮะ เซิร์ฟไหนนะ ลง ลงปลั๊ก plugin ที่ชื่อว่า Spell Magic หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้ฟ้าผ่าได้นะฮะ ย้ำนะฮะ ว่าอย่าเอาไปผ่าหมูเด็ดขาดนะฮะ ไม่งั้นกลายเป็น pig zombie นะฮะ
โอ้ยฟ้าผ่า
ผมเกลียดฝนใน หนึ่งจุดหนึ่ง มากเลยเนี่ยแหละ
แรงมากครับ
sapling เยอะแยะเลย
เยอะมากเลย
ไม้ ตอนนี้เรามีอยู่ ยี่สิบหก อันนะฮะ อยู่ที่พี่อีกนิดหน่อย
อยู่ผมยี่สิบเก้าอัน
โอเคครับ
โอ้สปริงเยอะมากเลย
sapling ตบเยอะมาก เดี๋ยวผมก็จะช่วย สร้างด้วย ได้ไวๆแล้วลงไปเก็บ ลงไปหาของกันนะฮะ <coughs> รอบๆเดี๋ยวค่อยทำนะ เว้นรอบๆไว้ก่อน เอาด้านในก่อนนะฮะ
ครับผม
ตรงขอบๆยังไม่ต้อง จะได้ไม่ลืมรูปร่างของเกาะฮะ ทำโชเวลหนึ่งอันนะฮะ โอ้ ผ่ายแล้ว เออ พี่เอา เอา พี่ฮะ อยู่ไหนฮะ
นี่นะ
มานี่ฮะ พี่เอา เดี๋ยวผมขุดแล้ว เดี๋ยวพี่เอาดินไล่แปะเลยเดี๋ยว สะดวกกว่าเยอะนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
<coughs>
อยู่ไหนนะ
อยู่เนี่ยฮะ อีกฟากหนึ่ง เนี่ยฮะ ผมขุดแล้วเดี๋ยวพี่เอาดินไล่แปะเลยฮะ
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำทะลัก <laughs> โอเค พี่แปะนะ <coughs> ตอนนี้ shovel จะไปแล้วนะฮะ <coughs> โอ้ย
ผมมี iron shovel อยู่อ่ะ
อ่านะฮะ ก็เอามาหน่อยฮะ จะได้ขุดได้ไวๆขึ้น
นี่ครับ ข้างหลังข้างหลัง
ไหน โอเคฮะ เดี๋ยวถ้าเราได้เพชรนะฮะ เราจะมาทำเครื่องเล่นเพลงกันนะฮะ ขุดเร็วไปก็ไม่ดีเหมือนกันแฮะ เพราะตอนนี้แหลก โอ้ยน้ำทะลักอีกแล้ว โอ้ โบะ แหลกมาก ยังเหลือตั้งครึ่งเกาะนะฮะ ผมว่า pickaxe ไปก่อน เอ้ย shovel ไปก่อนแน่เลย ก่อนที่จะเสร็จเนี่ย
เยอะมากเลย
ครับ ทรายเยอะมากฮะ ในอีกสักสองสามทีก็ไปอ่ะ อ่ะ ทีเดียวไปเลย หมดแล้ว เดี๋ยวผมทำเพิ่มแบบหนึ่งฮะ iron อยู่ไหน นี่นะ shovel เป็นอะไรที่ประหยัดมากนะ เพราะมันใช้แค่อันเดียว คือใช้ไอ iron เนี่ยฮะ อันเดียว เนี่ย อย่างเงี้ยฮะ shovel
ใช่ครับ
อ๋อ พี่เลาะขอบออก โอ้ย แซกตัด
ผมมาไปเอาดินก่อน
โอเคฮะ
โอ้ต้นไม้ยังไม่หมด
ยังมีอีกเหรอฮะ โอ้ย น้ำทะลัก อ่า ตอนนี้นะฮะ เราก็จะครบทั้งทั่วเกาะแล้วนะฮะ ครบแล้วนะฮะ เดี๋ยวพี่ปอนเอาดินมาแปะนะฮะ ผมแปะเลยดีกว่า
เอ้ายังไม่หมดอีก
ยังไม่หมดอีกเหรอฮะ เยอะนะ
ต้นไม้
ผมบอกแล้วไอ้ต้นไม้มหาปลัยนั่นมันตัดยาก มันเหมือน โอ้ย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 โอ้โหโอ้แซกตัด โดนตัวนะฮะ
โอ้ดีหมดขาพอดีเลย
อ่า ผมเสร็จแล้วอะ โอเคนะ ตอนนี้มาเริ่มเลาะขอบออก แล้วใส่ขอบใหม่ลงไปฮะ เออ เออง่วง โอเคฮะ ผมไปทำอีกด้านหนึ่ง โอ้ย เสียงเป็นไร กินน้ำก่อน อ่ะ โอเค เสียงรู้สึกมันเป็นหวัดมั้งฮะ
ครับ
รู้สึกผมจะเป็นหวัดอีกแล้ว เย่
อ้อฝนตกแหลกอะ
ผมก็แหลกเหมือนกัน เมื่อไหร่จะหยุดก็ไม่รู้ นี่ถ้ามีเตียงสักสองอันเรามานอนกัน ฝนจะได้หยุดตกนะ โอ้ย เมื่อไหร่จะหยุดตกสักที แต่ในคลิปพี่แท็กมันก็ตกนะฮะ เพราะเป็น map เดียวกัน แป๊บนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยน texture pack เป็น texture pack ธรรมดาก่อนดีกว่า
โอเคครับ
จะได้ ไม่แหลก โอ้ยผมว่ามันแหลกกว่าเดิมอีก เอาเหมือนเดิมเลยดีแล้ว อ่า ผมว่าเนี่ยดีแหละ ไม่แหลก
โอ้ ซอมบี้
ไหนฮะ ไหนฮะพี่
นู่นนะ
อ๋อ
วิ่งมาแล้ว
โอ้ ไม่ใช่แค่ซอมบี้นะฮะ spider อีกสองตัวฮะ
งั้นเราเอาทอดมาฝากกันดีกว่า
ดักเลยฮะ spider eye ไม่รู้ว่ามาทำอะไรนะฮะ อะไรประโยชน์มาก ตอนนี้มีเอ่อ string อยู่สิบอันนะฮะ เอา iron มาทำ iron pickaxe นะฮะ เออยังไม่ต้องปลูกก็ได้นะ sapling ลงไปเก็บของกันดีกว่าฮะ ลงไปล่า skeleton กัน
โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้เดี๋ยวผมเคารพธงชาติก่อนดีกว่า เลือดจะหมดละ ความหิวจะหมด แซกตัดโตแล้วนะ
ครับ
โบะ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 ตายนะฮะ จบชีวิตนะฮะ แล้วก็มาเอาของนะฮะ ดาบหนึ่ง pickaxe สอง iron shovel ไหนอะไรเนี่ย ไปเก็บไว้กล่องไหน iron shovel อยู่ไหนอ่ะเจอแล้ว flint and steel torch แค่นั้นนะฮะ โอเคฮะ ไปกันยังฮะ
ก็เลยเก็บของก่อนนะ
อ่า อ่า พี่ไม่เอา sugar cane ไปปลูกอะฮะ
โอเคครับไปกัน
โอเคนะฮะ โอ้ ผมเห็น skeleton สองตัว พี่ฮะ ช่วยหน่อย
อ่าครับ
โอ้ ยิงอยู่คนเดียว โอ้ ตายแล้วนะฮะ ปักไฟ หน่อยบึ๊บ เรียบร้อยนะฮะ
โอเคครับ ไป
โอเคฮะ โอ้คลิปคงอีกแล้ว
โอ้โห
ต้ม
โอ้ตึม
อ้าว ไม่เป็นไรฮะเราเจอเหล็ก
อ้าว iron
ก้อนเดียว มาจากไหนไม่รู้นี่แปะไว้เลย อุด
ทางนี้เดี๋ยวไปทางนู้นครับ ไปทางไหนก่อน
เอาเอาทางนี้ก่อนดีกว่าฮะ
โอเคฮะ
ผมรู้สึกว่าผมคลับคล้ายคลับคาว่าเพชรอะมันอยู่ไอทางเล็กเนี่ยฮะ
อ๋อครับ ตันนะทางเนี้ย
ก็มันอยู่ไอตรงที่ตันนะฮะ อ้าวผมลืมเอา iron pickaxe มา
ผมผมว่ามาเนี่ย
งั้นพี่มาขุดทีฮะ อืมผมว่าเมื่อกี้ผมทำไปแล้วนะหรือยังไม่ดึงออกมาจาก crafting table ไม่รู้ เออไม่
อ้าวมีทางไปต่อ
ไม่ใช่ทางเนี้ยฮะทางนี้มีอยู่แล้ว พี่ฮะมาทางนี้มาทางนี้
มาครับ
มันอยู่ทางนี้ฮะ พี่ฮะพี่ขุดเลยฮะ น่าจะอยู่มาเดี๋ยวผมขอขึ้นไปทำ iron pickaxe แบบพี่ขุดไปเรื่อยฮะน่าอยู่ตรงนั้นนะฮะ
โอเคฮะ เดี๋ยวขุดหาดูเรื่อยๆ
ขอขึ้นไปทำ iron pickaxe แป๊บนะฮะ
ครับผม
ผมว่าผมลืมทำไม่ก็อะไรสักอย่าง โอเคนะฮะหวังว่าขึ้นไปฝนจะหยุดตกนะฮะ ก็ยังตกอยู่นะ โอ้ยแหลก หนึ่งสองสามนะ ไม้อยู่ไหน ไม้ โอเคได้แล้วนะพี่เจอยังฮะเพชร
ยังไม่เจอเจอ แต่ กาเวล
เอแปลกแฮะ โอ้ยแหลก โอ้ยแหลกมากโอเคหายแหลกละ
โอ้กาเวลเต็มเลย
โอ้กาเวลเต็มบ้านเต็มเมือง พี่ขุดไปทางไหนอะฮะ มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอฮะ ทำไมพี่ขุดอ้อมอะ พี่ฮะ
ไม่รู้อะ มัน
มันอยู่
gravel ก็ขุดขุดตาม gravel
มันอยู่ตรงตรงนี้ไม่ใช่เหรอฮะ เนี่ย เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขุดไปก่อน
ผมเจอถ่าน ขุดมาก็เจอถ่าน ถ่านเยอะมาก ถ่านทั้งนั้นเลย
โอ้เจอดินอีกแล้ว
อ่ะก็ไม่ต้องเอาก็ได้ฮะ เยอะแยะแล้ว ดิน เต็มบ้านเต็มเมืองฮะ เจอถ่านด้วย เจอถ่านเยอะแยะเลยฮะ หรือหรือจะไม่ใช่ตรงนี้
โอเค
ตรงนี้มีแต่ถ่าน
ลองลองขุด ลองขุดลงไปเรื่อยๆเผื่อเจอ
ทางตรงนะฮะ ผมเจอไอรอน สามก้อน สี่ก้อน อ่ะพี่เปลี่ยนทางกันหน่อยฮะ น่าจะไม่ใช่ทางนี้แล้วนะ หรือผมจำผิดก็ไม่รู้ ขึ้นฮะ ไปอีกทางนึง ไปทางนี้ฮะ ทางนี้ ทางนี้ พี่ ทางนี้
โอเค
โอ้มืดมาก อะไรเนี่ย อืม พี่ระวังนะฮะ ตอนนี้ผมขอขุดทางก่อน
โอ้ creeper
อ่ะ จริงสิ creeper อีกแล้วเหรอเนี่ย creeper นายจะเยอะไปไหน
โอ้ spawn ซอมบี้ฮะ
อ้าว จริงเหรอฮะ อ่า แปลว่าเราเจออีก spawn แล้วนะ ไหนอะฮะ ขอดูหน่อย
อ่า
อ๋อ skeleton อยู่ข้างหลังพี่ โอ้ creep คุ้ง creep คุ้ง
สองตัวเลย อ้าว
อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย เวแหละ พี่ฮะ รีบลงไปเก็บของอย่างด่วนเลย
ตายไม่รู้ตัวเลยฮะ
ผมก็เหมือนกัน
โอ้
อะไรเหรอฮะ เจออะไรอีกแล้วฮะ ไม้ไหน
โอ้ย skeleton
โอ้ skeleton ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำลงไปทำการ revenge นะฮะ
โอ้ย
ด้วยการเอาไปแค่ดาบก็พอนะฮะ ของทั้งหมดอยู่ในนั้นแล้ว
ผมไม่ได้เอาอะไรไปเลย
อ้าว พี่สด
ตัวเปล่า บูบูบู
เดี๋ยวก็ตายหรอกฮะ
ทางนี้ไปลงไปด้านล่างเลยฮะ
ใช่ฮะ น่าจะเจอเพชร
ซาก
เก็บเลยฮะ ของ
ซอมบี้มาสองตัว
ว้าว สวัสดี guys นาย นายทำเราทำไมอ่ะตะเกียนายอ่ะ นายคนเดียวเลยเนี่ย ไปเก็บก่อนฮะ ของอะฮะ ของอยู่ไหน พี่ฮะ เอาทอสมา เอาทอสกับ pickaxe มา
มามาตรงนี้
torch กับ pickaxe ไอเนี่ยฮะ pickaxe เงิน โอ้ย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 นาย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 อย่าพึ่งสินาย นายอย่าพึ่งนาย อ้าวไม่ไม่ตายอ่ะนาย ในหนึ่งจุดหนึ่งนะ ซอมบี้แม่งโคตรอึดเลยฮะ ไม่ต้องแปะเยอะก็ได้นะ
โอเค
เอาแค่รอบๆเปลืองนะ
นี่ฮะ
เออผมมีแล้วดาบ โกยของนะฮะ ขอทอสฮะ
มีอะไร
ทอสมีแค่สามอันเองฮะ เมื่อกี้โยนแล้วเข้าตัวพี่
อ๋อนี่
เออพี่ไม่เอาดาบเลยฮะ
ดาบผมมีแล้วฮะ
โอเคนะ ทุบเชสไปด้วยนะฮะ ผมแปะไฟฮะ
ไปครับ
โอเคฮะ ขุดถ่านไปก่อนนะฮะ ถ่านเมื่อกี้อยู่กับพี่ใช่ไหมฮะที่ผมขุด ทุกอย่างอยู่กับพี่
ใช่ครับ
โอเค
ใช่ครับอยู่
โหดมากอ่ะ โดน creeper ตุ้มเลย
รู้สึก monster จะเยอะมาก
เยอะฮะ
โหทางนี้กว้างมาก
ไหนฮะ โอ้
ทางข้างบนโอ้ลาวา
ก็ใช่ฮะ ก็เนี่ยฮะ ที่ตอนนั้นเรามาตกตายกันไงฮะ
นี่ลอยข้างบนอยู่ตรงนี้
เออพี่ฮะ ไปทางที่ไม่มีลาวาดีกว่าไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออุดลาวาก่อนแล้วกัน
อุ้ยผมเจอห้องกว้าง โอ้ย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 อย่าอย่าอย่าโอ้ พี่ฮะ อยู่ไหนฮะ
แป๊บนึงนะขอขุดไอออนก่อน
อ๋อ ข้างบนนะ โอ้ย skeleton นายทำเราทำไมอ่ะ เราไม่เคยทำอะไรให้นายเลยนะเนี่ย
โอเคครับกำลังไปหาละ
โอเคฮะ มาเนี่ยฮะ ทางนี้เลยทีเดียวอ่ะพี่
โอ้โห
อุ้ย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 อย่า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 เล่นกับเรา
อ๋อ แถวนี้นะครับผมจำได้มันมีเป็นร่องตรงกลางตรงนี้นะ
และพี่ก็ตกไปตายนะฮะ
ใช่ครับ